สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ <coughs> เอฟเฟกของ Yamaha นะครับ เอส พี เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับก็สภาพสวยนะครับ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ที่บางท่านที่กำลังมองหานะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ให้ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ บางท่านที่กำลังมองหานะครับ เข้ามาใหม่สดร้อนนะครับ วันนี้สินค้าวันนี้นะครับ Yamaha นะครับ แท้ญี่ปุ่นนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แท้นะครับ แท้นะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ คลิปก่อนนะครับ ผมลงไปนะครับ คลิปที่เคยผมเคยลงไปนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมลงไปนะโหคนโทรมาเยอะนะครับ อ่าวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับ ก็รีบตัดสินใจด่วนนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ให้ให้ให้ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท สนใจแวบเข้ามาได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสอง มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งาน ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานี เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ขายให้ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เอฟเฟกต์หวานๆนะครับ เอฟเฟกต์ก็ย้อนไปดูได้เลยนะครับ test ให้เรียบร้อยนะครับ ที่คลิปก่อนๆนะครับ เรื่องการเอฟเฟกต์นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ ให้ให้ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ผ่านมาก็แวบเข้ามาได้นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เห็นสินค้าไว้กบเพื่อนนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คลิปสั้นๆวันนี้นะครับ ประมาณ สอง นาทีนิดๆนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ